สสนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์เจะอามิงโตะตาหยงตั้งกระทู้ถามสดเรื่องสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งแม้ว่าความถี่ของการก่อเหตุจะลดลงแต่ความรุนแรงนั้นมากขึ้นนะครับที่สำคัญการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งล่าสุดก็ยังไม่เห็นว่าจะมีรองนายกรัฐมนตรีคนไหนจะรับหน้าที่มาแก้ไขปัญหานี้จึงไม่ต่างอะไรกับการลอยแพปัญหาส่วนทางด้านรองนายกรัฐมนตรีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงก็ลุกขึ้นชี้แจงแทนนายกรัฐมนตรีนะครับว่าสาเหตุที่นายกรัฐมนตรียังไม่ได้มอบหมายงานให้กับรองนายกใหม่เพราะเพิ่งเสร็จสิ้นการปรับครม.ซึ่งตัวของเขาเองไม่เคยปฏิเสธว่าจะไม่รับทำหน้าที่นี้แต่เห็นว่าการแก้ไขปัญหาไม่มีความจำเป็นต้องมีรองนายกฝ่ายความมั่นคงดูแลเนื่องจากขณะนี้มีกลไกดูแลอยู่แล้วนะครับทั้งศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กองอำนวยรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและสภาความมั่นคงแห่งชาติครับ